สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม House Flipper อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เรากำลังทาสีนอกบ้านอยู่นะฮะ อ่า ผมว่าผมจะทำแบบสีสลับกันนะครับ สีสลับแบบแบบไหนวะ เอ่อ พูดยังไงดี คือหน้าต่างก็เป็นสีหนึ่งนะฮะ แค่ช่วงหน้าต่างครับ และผมก็ได้ทำการซื้อนั่งร้านนะครับ มาเผื่อเอ่อเวลาเราทาสีที่สูงนะครับ เราก็จะยกสีนะครับ ปีนบันไดขึ้นไป ฟึบ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จุ่มสี แล้วก็ทานะครับ ซึ่งมันไม่คุ้มกับการซื้อนั่งร้านเอาซะเลยนะฮะ คือเราซื้อนั่งร้านราคาเกือบหมื่นนะครับ แล้วมาทาสีข้างบน ซึ่งมันเป็นแผ่นเดียว เราเอื้อมมือไปนิดนึงกระโดดทาเอาก็ได้ ไม่รู้จะซื้อทำไม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อมาแล้วเราก็จะเอ่อวางไว้เป็นของประดับตกแต่งบ้านนะครับ อ่ะอ๋อกระโดด กระโดดลงไม่ได้ด้วย เอส เค โอ้โห ไม่อินดี้เลย โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สีอาจจะจางลงมาหน่อยตรงนี้นะฮะ เหมือนเป็นบ้านสองหลังต่อกันประมาณนั้น วันนี้เราจะมาทำห้องน้ำกันนะครับ ก่อนจะไปทำห้องน้ำเดี๋ยวเราจะไปทำ quest สักอันหนึ่งก่อนนะฮะ ผมเห็น quest หนึ่งน่าสนใจมากนะครับ ซึ่งเป็น quest เกี่ยวกับโรงจอดรถนั่นเองนะครับ หรือว่าโรงรถนะฮะ ซึ่งโรงรถเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอย่างว่ามากเลยนะครับ เพราะว่ามันโคตรรกนะฮะ โอเค อ่า บ้านเราจะเป็นสีฟ้านะครับ ทาไปก่อน ฟลิป อ่ะ เห็นไหมมันกระโดดเท้าก็ได้ เห็นไหมล่ะแผ่นเดียว โอเคครับ แล้วเราก็จะทาบ้านด้านในนะครับ จะเปลี่ยนสี สีของเราเป็นสีออกแนวม่วงๆหน่อยดีกว่านะครับ แบบนี้ อ่ะ ไซส์ เอ็ม พอ น่าจะเพียงพอนะครับ ตรงนี้ผมจะทำเป็นที่นั่งเล่นนะฮะ แล้วผมก็ได้ทำการล้อมหินไว้ใต้ต้นไม้หมดแล้วนะครับ เอ่อ ให้มันแบบออกแนว ออกแนวแคมปิ้งนิดนึงนะครับ บ้านเรา ถึงแม้ภายนอกจะไม่สวยนะครับ เป็นบ้านสายหมกอย่างเช่นเคยนะฮะ ข้างนอกเป็นเพียงเคสเท่านั้นนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ บางที่เคสสวยข้างในนี่แบบว่า โอ้โห เจ็ด เอ่อ เจ็ดห้าศูนย์ ที ไอ นะครับ เกียร์ Two Tone Color นะครับ บ้านของเรา รู้สึกว่าสีจะไม่พอสินะ ไม่น่าเลย ขอขยับสีนิดนึงนะครับ มา เมื่อกี้ผมได้ทำการปูพื้นนะครับ เพื่อเดินมาตรงนี้ แล้วมันก็มีไอ้รูอะไรพวกนี้งอกขึ้นมา มันน่าโมโหยิ่งนัก เอ่อ ขอเคลียร์รูก่อน รู จิ้มเข้าไป จิ้มรูอย่างรวดเร็วนะครับ เราทำการกดเมาส์แล้วปล่อยนะครับ ถ้ากดค้างมันจะนานมากเลยนะครับ มันจะง้างเอาไปทิ้งก่อน เราต้องปล่อยเมาส์นะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ โอเค ทาสีกันต่อ อืม ทาไป โอเค ทำไมบ้านเรามันถึงเป็นสีม่วงฮะ สีม่วงฟ้าออกแนวโทนเย็นนิดนึงนะครับ เนื่องจากช่วงนี้อากาศหนาว หนาวจริงๆนะครับ บ้านผมนี่สิบหกองศานะฮะ โอเค น่าจะพอดีนะครับ หรือว่าเหลือวะ พอดีไหมครับทุกคน อุ๊ย อุ๊ย ยังไม่หมดได้อยู่นะครับ น่าจะพอดีเนาะ แล้วอาจจะเหลือนิดๆหน่อยๆนะฮะ ผมอยากเปลี่ยนหลังคามากเลย อยากแบบทาหลังคาสีแดงเงี้ย ทาได้ไหม เฮ้ย มันน่าหมั่นไส้มากเลยครับหลังคา โอเค บ้านของเราจะเป็นแนว two tone color แบบนี้นะครับ ขายสีเหลือทิ้ง มา เรามาจัดการห้องน้ำภายใน จะพาเดินชมบ้านก่อนนะครับ บ้านเราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เรา เราเปลี่ยนโต๊ะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแนวตู้ปลา จากนั้นก็ติดฮีเตอร์เข้าไปนะครับ ส่วนด้านในห้องเกมเมอร์ของเรานะครับ ก็จะติดเป็นแผ่นซับเสียงนะครับ เวลาเรา cast เกมนะฮะ โอเค มา เหลือห้องน้ำที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดของบ้านนะครับ เราจะต้อง เอ่อ ห้องน้ำก็จะต้องมีฝักบัวใช่ไหม ฝักบัว ก่อนอื่นเรา เอ่อ เราเปลี่ยนสีห้องน้ำก่อน เอาเป็น แบบไหนดีวะ เอ่อ wallpaper wallpaper เป็นลายแบบไดโนเสาร์ดีไหม เป็นลายตอนกลางคืนดีกว่าครับทุกคน ห้องน้ำเราจะเป็นที่นอนที่ที่สองของเรานะครับ พอไหมเนี่ย ห้องน้ำคือแหล่งห้องนอนที่สองของเรานะครับ มาเริ่ม ไหนลองดูที่มันต่อกันไหม โอ้ โอเค ตอนนี้ผมอัพเป็นห้าชิ้นแล้วนะครับ รวดเร็วมากการปูวอลเปเปอร์แต่ละครั้งนะฮะ โอเค เราไม่น่าปูวอลเปเปอร์สีอันนี้เลยอะสีเทาเนี่ย เห็นปะเสียดายเลยอะเสียดายเงินนะครับ แต่พูดถึงเนี่ยผมไปทำ quest มานะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่สามล้านกว่าเลยฮะ เราจะพาไปดู quest นะครับ ว่าเราทำไปทั้งหมดกี่อันแล้ว ตอนนี้เยอะมาก นี่คือ quest ที่เราทำนะครับ เอ่อ ทุกอันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะฮะ เก่งโคตรๆเลยครับ ช่างคนนี้ มา ลุยกันต่อ ห้องน้ำก็เหมือนห้องนอนที่เรานอนได้ในห้องน้ำนี่ครับ โอเค แปะไป ฟลิปฟรับฟรึบฟุบฟลิปแล้วเราต้องเคลียร์ปลั๊กไฟด้วยครับทุกคน <laughs> ปลั๊กไฟในห้องน้ำ โอเคไหม เราต้องเคลียร์ปลั๊กไฟด้วยนะครับ หรือว่าเราจะเอาปลั๊กไฟไว้ในห้องน้ำก็ได้นะครับเผื่อไว้เป่าผม เฮ้ยมันมันมีสีชมพูด้วยว่ะเมื่อกี้ไม่เห็น เออลุงนี้ได้เอาสีชมพูมาด้วย อ่าไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ไปก่อนนะ แปะไปก่อนนะครับ มันน่าจะหมดพอดีป่าวะ หรือว่าไม่พอวะเนี่ย เฮ้ยขาดหน่อยนึงห้าแผ่นได้อยู่ฟึบฟึบฟึบอีกแผ่นนึงปั๊บอุ้ยพอดีเป๊ะเอ้าไม่พอดีละ ซื้อไปอีกอันนึงนะฮะ แฟบ เกรียงขึ้นมา ปาดขึ้นไป โอเค โอเคทุกคน มันเหลือหน่อยนึงอ่ะเราจะไปแปะแบบพวกริมๆอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ต้องเก็บขอบห้องน้ำด้วยนะครับไม่ใช่เด็กเก็บปิดหน้าต่างห้องน้ำนะครับเนื่องจากว่าห้องน้ำเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล นะฮะ โอเค เราจะติดมูลี่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ห้องน้ำก็เหมือนห้องนอนเรียบร้อย จากนั้นไปที่หน้าต่างเราจะเลือกมูลี่ สีออกสว่างสว่างทองทองหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าสีทองไปเลย เพื่อที่ไม่ให้มันเข้ากับตัวห้องน้ำจนเกินไปนะฮะ มันก็ไม่เข้ากันเลยแหละทีนี้เอ๊ะ เฮ้ยทำไมเรากดไม่ได้อะ เราติดตั้งไม่ได้อะ เฮ้ย ทำไมกำแพงเรามาอยู่ตรงนี้วะ ชิบหายแล้วทุกคน ติดตั้งไม่ได้ตรงนี้ ไม่เป็นไร โอ้ กำแพงมันเกยกันมานิดนึงว่ะ เอาไงดีครับ อ่ะไม่เป็นไรติดตั้งไม่ได้เราก็ ปล่อยมันไปก่อนนะครับเราเอาที่ติดตั้งได้นะฮะ เราเน้นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอันนี้ทีหลัง โอเค แปะเข้าไป ฟืบเฮ้ยอันนี้สีอะไรอะสีทองปะเนี่ย สีทองนะครับ โอเคเรียบร้อยห้องน้ำเราเป็นสีทองแล้ว ทุบแม่งสักหน่อยดีไหมเนี่ย ถ้าทุบเราจะวางได้ไหมครับทุกคน โอเคติดตั้งได้ไหม ติดตั้งได้แล้วครับเยี่ยม เราทุบหนึ่งกำแพงเพื่อติดตั้งนะครับ เรียบร้อย เราจะสร้างกำแพงเกยไปตรงนี้นิดนึงนะครับ แฟบเข้าไป อ่ะ ฟึบ โอเคไหมแบบนี้ เราจะทุบตรงนี้นะครับ อ่ะ ทุบมันออกไป แบบนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เราจะทำเป็นอะไรดีอะ ซิงล้างหน้าซิงล้างจาน วอลเปเปอร์ข้างนอกนี้ เดี๋ยวนะขอเคลียร์ข้างในก่อน เคลียร์ข้างในหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอก ข้างนอกเป็นอันไหนวะ อันนี้นะครับ อีกหนึ่งอัน โอเค เอ้ยเอ้ย ผิดอัน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่ม เกือบไปแล้ว แปะเข้าไป แปะเข้าไป เรียบร้อย ห้องน้ำในฝันนะครับ ที่เหลือก็ขายทิ้งไป รวยจัด เงินยังคงอยู่ที่สามล้านกว่านะครับ โอเค บ้านมันจะทรงแปลกๆนิดนึงนะฮะ ขายทิ้งไป มา แล้วก็ต้องรีบูฟ ในส่วนของปลั๊กไฟทั้งหลายเหล่านี้นะครับ ขอติดตั้งไฟ ไฟด้านบน มันต้องเป็นไฟห้องน้ำที่ดูหรูหรา แต่ว่าไม่สว่างจนเกินไป อืม เอาแบบตกลงมาแล้วคนไม่ตายครับ แบบนี้ดีไหม สีดำ เอ่อ ติดตรงหน้าต่างแม่งได้ไหม แบบนี้ แบบสลัวสลัวนิดนึงนะครับ แบบว่าไม่ติดบนเพดานนะฮะ เนื่องจากเราเน้นสลัวสลัว โอเค ฟลิป แล้วก็นี้อีกอันหนึ่งนะครับ เราติดไป เออ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ที่เดิม จากนั้นก็สวิตช์เปิดไฟ สวิตช์มาหนึ่งอันท้วน แปะไว้ในห้องน้ำ เปิดไฟ แบบนี้ ไม่มืดและไม่สว่างจนเกินไปนะครับ มาที่ห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำเราต้องมีชักโครกนะครับ เราติดตั้ง installer ก่อนดีกว่า installer ต้องมีชักโครกนะครับ ชักโครกอยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงริมตรงนี้ดีกว่า ได้ไหม อ่า เข้าไปงี้ ไม่ได้ไปตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในห้องน้ำต้องมีอะไรอีกบ้างอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฝักบัว อันนี้ซิงค์ ซิงค์ เราซิงค์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เล็กๆ อยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำ อันนี้ อ่ะ นี่มันอ่างอาบน้ำนี่ว่ะ หรือฝักบัวครับ อ่าง เฮ้ย ระวังอ่างได้ด้วยนี่ว่ะ เยี่ยมเลย ระวังแนวนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ เฮ้ย วาง วางได้ทุกคน อ่างอาบน้ำ เฮ้ยเคร่ แล้วอีกอันหนึ่งล่ะ ขอดูซิ ต้องมีที่วางอันนี้ด้วยนะครับ เอ่อ ที่วางผ้าเช็ดตัวนะฮะ อันนี้ ที่วางผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้นะครับ มันคือที่วางผ้าเช็ดตัวใช่ไหม หรือผมคิดไปเองวะ อ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันข้างหน้าต่างนะครับ มาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ บาทรูม เราเอา ชอบอันเนี้ยผมชอบนี้ที่สุดละชอบลายหินอ่อนนะครับ อ่า ติดเข้าไป ปึ๊บ โอเค อ่า จะได้ไม่เกะกะมากนะครับแบบนี้ ข้างบน บาทรูม จะมี อันไหนวะ มันชื่อว่าอะไรนะครับ เอ่อ radiator เหรอ มันก็คือ อ้าวมันไม่ใช่ที่วางอันนี้เหรอครับ เออ มันไม่ใช่ที่วางไอ้ผ้าเช็ดตัวเลยฮะหรือผมคิดไปเอง อ่าติดตั้งไป ตอนแรกผมอ่านผมก็งงเอ้ยมันที่วางผ้าเช็ดตัวหรือเปล่าวะ หรือว่ามันมันเป็นแบบยังไงอะ คือทำให้ผ้าเช็ดตัวแห้งเร็วขึ้นนี่ครับเป็นฮีเตอร์ที่มี ผมพูดไม่ถูกว่ะ ที่ทำให้เวลาเราตากผ้าจะแห้งเร็วขึ้นน่ะ ตอนแรกผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคห้องน้ำเอ่อซิงค์ล้างหน้า เราแบบ baby baby ไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัดเนื้อที่ด้วยนะฮะแบบนี้ไป ธรรมดาธรรมดานะครับแอปเบล อ่ะติดตั้งเข้าไปฟลิป โอเค เยี่ยมยอดน้ำคงไม่รั่วใช่ไหม น้ำไม่รั่วน้ำต้องไม่รั่วโอเคน้ำไม่รั่วนะครับอันนี้ไม่รั่วอันนี้รั่วไหม อันนี้ไม่รั่วเหมือนกันนะครับเยี่ยม ระบบน้ำเราสุดโค้ยมากที่บ้านเรานะฮะ ใส่เข้าไป ปั๊บปั๊บ โอเคเรียบร้อยนะครับซิงค์ล้างหน้าต่อไปก็อ่างอาบน้ำนะครับเปิดจุกก่อน เปิดจุกให้เรียบร้อยนะครับ มันว่ามันวางได้เราดูก่อนนะครับมันวางได้จริงเปล่า อ่างอาบน้ำที่เล็กที่สุด อันนี้เหรอ เฮ้ยถ้ามันเล่นไป วางได้เย็ดแค่ ว้าว บ้านเกมเมอร์ที่มีอ่างอาบน้ำนะครับ สุดโค่ย ขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยระบบน้ำต่างๆมันมีน้ำอุ่นกับน้ำเย็นใช่ไหมแต่นี่รู้สึกจะไม่มีอะไรบอกนะครับ ดูที่ว่ามันจะประกอบน้ำอุ่นหรือเปล่า น่าจะสองก๊อกนี้ไหมที่มีน้ำอุ่นน้ำเย็นอ่าจริงๆด้วยนะครับ เยี่ยมเลยเรียบร้อยนะครับห้องน้ำของเรา พื้นพื้นห้องน้ำสักนิดนึงพื้นห้องน้ำต้องเป็น พื้นแบบ ยังไงอ่ะคนเดินได้ มันจะต้องทำให้พื้นแห้งเร็วด้วยนะครับ ก็ต้องเป็นกระเบื้องนะครับ สีจิ๊ดจ๊าดดีกว่านะฮะเป็นเซรามิกไป นี่เป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ สีมันจะปี๊ดๆหน่อย อ่านี่คือพื้นในห้องน้ำของเรานะฮะ แก้ปิดประตู โอ้ ตอนนี้บ้านเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำที่เหมือนสวรรค์นะครับ โอ้ มีมูลี่สีทองนะครับ เปิดปิดได้ ตรงนี้มีตู้เลี้ยงปลา รู้สึกจะเป็น ปลากัด หรือเปล่าวะ หรือปลาหางนกยุง นี่ก็เป็นห้องเกมเมอร์ของเรานะครับ เปิดปิดได้ อ่ะ โอ้เราจะไม่ให้คลิปนี้ยาว ดังนั้น เราจะขอจัดการกับ อีกหนึ่ง quest นะครับ ซึ่งผมเห็นว่ามันมีคำว่า garage อยู่นะฮะ มันน่าจะเป็น มันบอกว่า หัวเรื่องเนี่ยก็คือ garage ก็คือโรงจอดรถนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเขาได้ซื้อเอ่อรถคันใหม่มานะครับ แต่ว่าในนั้นน่ะ ในโรงรถโรงจอดรถหรือทุยโรงจอดรถของเขานะครับ มันมีขยะมากจนเกินไปนะฮะ ทำให้ไม่ไม่สามารถจอดได้นะครับ เขาบอกว่า can you please clean out my garage ก็คือช่วยความความความสะอาดให้หน่อยได้ไหม นะครับ โอเค ได้แล้วจัดไป เราไปดูหน้างานกันดีกว่านะฮะ ดูโรงรถของเขาว่าโรงรถของเขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หืม อู้ เฮ้ยทำไมพื้นที่เขาเยอะจัง ทำไมตรงนี้หญ้าไม่เท่ากันครับทุกคน หญ้าตรงเนี้ยไม่เท่ากัน เออ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันขยับได้วะ ทุกคนเห็นไหมกระเบื้องขยับได้ กระเบื้องขยับได้เฉย มา ประตู เปิดเข้าไป โอ้แม่เจ้า โอ้ อย่าบอกว่านี่คือรถคันใหม่ โอ้โห เยี่ยมยุทธ โอเค เราจะเปิดประตูได้ เปิดได้ เราจะเริ่มจากการเอารถออกไปจากที่นี่นะครับ เราสามารถยกรถผ่านทางนี้ได้ไหม ขอลองเทสดูหน่อยนะครับ เอาได้เฉย <laughs> ยกรถออกจาก เอ่อ ออกจากโรงรถผ่านประตู ได้เฉย มา ลงมือกันดีกว่าเลยครับ เราต้องเก็บขยะชิ้นใหญ่ก่อน อ่า จะได้ง่ายต่อการทำความสะอาดต่างๆนานานะครับ โอ้แม่งเยอะจริงขยะ โอ้ อยู่ได้ยังไงวะ แล้วมึงบอกว่ามึงซื้อรถคันใหม่มา โอเค ตรงนี้เคลียร์ โอ้ มีพวกมีอะไรทำความสะอาด เอ่อ ทำสวนนี่ครับ โอ้ skill ใหม่มา เยี่ยมเลย มีของทำสวนทุกอย่างครบนะครับ ว่าแล้วทำไมสวนมันถึงแปลกๆนะฮะ โอเค เก็บให้เรียบร้อย ขยงขยะ นี่อะไรเนี่ย ไมโครเวฟก็มาอยู่ในนี้ เครื่องซักผ้ายังมาอยู่ในนี้ได้เลยเนี่ย เครื่องซักผ้าที่ไม่ได้ต่อด้วยเหรอเนี่ย เอส เค ขายทิ้งได้ไหมเนี่ย โอเค มาห้องนี้นี่ครับ โอ้ ทำไมมันเยอะขนาดนี้ นี่คืออะไรตะปู อ่า ห้องนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีขยะชิ้นใหญ่มากมายนะครับ ก็โอเค แต่มึงก็ควรจะทำความสะอาดสักนิดนึงนะ คุณลูกค้า โอ้ แล้วยางรถเนี่ย เอาไปทำเป็นแบบ ดี ไอ วาย นะครับ ปลูกกระถางต้นไม้ข้างนอกได้นะครับ คุณลูกค้ารู้ปะ ทำไมไฟเปิดไม่ติด โอ้ ติดนี่นะ แล้วตรงนี้อะ สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ ตรงนี้ อือ เจ๋ง มาครับ เราจะมาทำความสะอาดกัน ฟรีป โอ้รอยล้อรถ เฮ้ย มันมีรอยล้อสองคัน หรือว่าคุณลูกค้าแอบมีกิ๊กครับทุกคน คุณลูกค้ามีกิ๊กครับ เออ คุณนาย คุณลูกค้ามีรถสองคันได้ยังไงครับ รอยล้อรถ เราเป็นนักสืบไปแล้วนะฮะ มาทำความ เออ มาทำความสะอาดให้บ้านเขานะครับ แต่เราก็เป็นนักสืบในเวลาเดียวกันนะฮะ โอ้ บ้านมันโคตรโสโครกเลยว่ะ ทำไมมัน อืม จะบอกว่ามีแทบทุกซอกทุกมุมอะได้ไหม โอเค เพดงเพดานเนี่ยอยากย้ายเต็มไปหมด ตรงนี้คือ ตรงไหนอีกวะดำๆ ตรงนี้ อ่า ห้องนี้เรียบร้อยยัง ห้องนี้เรียบร้อยนี่ครับ เหลืออะไรอีกอะ ทำความสะอาดหน้าต่าง หน้าต่างก็บานใหญ่เหลือเกิน อ่ะ ฮึบ ฟีบ แวบ เรียบร้อย เสร็จไหม เสร็จแล้ว เย่ เหลืออะไรครับเนี่ย ห้องนี้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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  ห้องนี้ยังไม่เสร็จเลยอะ มียังไงอีกเปล่าฮะ ทุกคน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอลองอัพ skill ก่อนนะครับ เผื่อเราจะ โอ้ skill เพียบเลย เราอัพ minimap ดีกว่า อ่ะ อัพอันนี้ไปเลยครับ มีตรงไหนอีกบ้างวะ ทำไมไม่มีอ่ะ แล้วมัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าห้องนี้ครับ อ่ะ เราลองดูห้องนี้ก่อนนะครับ ห้องนี้มันก็มันนับใหม่อ่ะ น่าจะเป็นห้องนู้นแหละนะทุกคน เดี๋ยวเราลองทำความสะอาดห้องนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ โอ้ โอ้โห ห้องนี้มีสาหร่ายทะเลด้วยนะฮะ อืม ขี้ดงขี้ดินนะครับ อ๋อ นี่คืออะไรวะเนี่ย อุปกรณ์งานช่าง อ๋อ ไอ้โต๊ะที่เราเห็นใช่ไหม โต๊ะที่มันมีลายอะ ทำไมมันต้องมีลายด้วยวะ โอเค ชั้นวางของนะครับ ดูดฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วครับทุกคน อ่ะ ห้องนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ เหลือหน้าต่างอีกหนึ่งบาน วีบ มันไม่มี perk ทำความสะอาดหน้าต่างให้อัพอะทุกคน โอเคครับ เหลือห้องนี้สินะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราลองถูไปก่อนนะ ถูขึ้นถูลงอยู่แถวเนี้ย มันอยู่ตรงไหนวะทุกคน เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ พื้นเหรอ หรืออะไร อ่ะ หาไม่เจอเฉยครับ ไม่ได้แล้วเนี่ย แถวนี้เปล่าวะ เอาออกมาก่อนสิ ก็ไม่มีนะ ใน minimap ก็มองไม่เห็นนะครับทุกคน เวรกรรมแล้วไง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรวะ ประตูหรือเปล่า อ๋อ รถ ผมว่ารถแน่ๆเลยครับทุกคน เราเอารถเข้าไปดิ ใช่แน่ๆ นี่ไง เจอแล้ว <laughs> เอารถออก เอารถเขาออกมา แล้วไม่ได้ทำความสะอาดรถเขา โอเค รถก็ต้องทำความสะอาดอ่ะเนี่ย อุ้ยเพิ่มจริงด้วย โอเคครับ คือเรามาทำความสะอาดบ้านนะครับ เราไม่ได้ทำความสะอาดรถนะครับ คุณลูกค้าต้องมีเอ็กซ์ตร้าให้เราแล้วเนี่ยฮะ เรียบร้อย โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ครับ ได้เงินมาสองแสน โอ้ เยี่ยมยุทธ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจในวันนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านี้ครับ เราจะมาซื้อบ้านกันเพิ่มดีกว่า แต่ว่าผมจะไม่ย้ายบ้านแล้ว ผมจะเป็นแบบ อ่า ถ้าอันนี้เป็น เป็นสวนใช่ไหม เราก็จะซื้อสวนนะครับ แล้วก็เราจะมา edit แค่สวนนะฮะ แล้วก็ขายทั้งสวนไปเลย สวนนี้เป็นบ้าน เราก็จะมารีโนเวทตัวบ้านนะครับ แล้วก็ขายบ้าน สวนเราจะไม่ไปยุ่งนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีเกี่ยวกับไอ้พวกนี้เนี่ย น่าจะประหยัดเวลาได้นะครับ เป้าหมายของเราคือเราจะอยู่บ้านบนดวงจันทร์นะฮะ บ้านบนดวงจันทร์เนี่ย มันราคาอยู่ที่ สิบสาม ล้านครับทุกคน อีกนิดเดียวเรายังขาดเงินอีกแค่ประมาณ สิบ ล้านเท่านั้นเองนะฮะ เราก็จะได้บ้านบนดวงจันทร์เรียบร้อยนะครับ ขอดูบ้านสเปคบ้านหน่อยนะครับ ว้าว เฮ้ยอยากได้ประตูอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่มีอ่ะ โห บ้านมึงนี่ เก้าร้อยสาม ตารางเมตรนะครับ คือมันเกือบหนึ่งกิโลแล้วอะ ไม่ใช่สิ มันจะพูดว่ายังไง เกือบ หนึ่งพัน ตารางเมตร ก็ดีนะ แต่ว่ามันมี มันเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับทุกคน แต่มันมีรถให้ด้วยเหรอ โอ้โห รถนี่มันไซเบอร์ทรัคชัดเลยนะครับ แก สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็น อี พี สั้นๆ ง่ายๆ รวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า เราจะมาซื้อบ้านเพื่อรีโนเวทกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ